สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับรายวิชาภาษาไทย ประจำวันอังคารที่ 29 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2564 โดยครูจุ๊กเหมือนเดิมนะคะ เรามาดูหน้าตาของใบงานประจำวันที่ 29 มิถุนายนกันค่ะ ก็คือใบงานที่ 2 เรื่องอธิบายความหมายของคำ คำชี้แจงเขาบอกว่า ให้นักเรียนเขียนอธิบายความหมายของคำที่ขีดเส้นใต้ ในแต่ละประโยคต่อไปนี้ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ประโยคที่ 1 พี่โมกเป็นเหมือนพ่อพระของชาวบ้าน เขาขีดเส้นใต้คำว่าอะไรคะนักเรียนคำว่า พ่อพระใช่ไหมคะ ทีนี้เรานำคำว่าพ่อพระมาอธิบายความหมายกันค่ะ 1. พ่อพระหมายถึง เรียกผู้ชายที่มีจิตใจเมตตา ปราณี ชอบช่วยเหลือผู้อื่นเป็นนิจ เราพอจะทราบแล้วใช่ไหมคะว่า พี่โมกเป็นเหมือนผู้ชายที่มีจิตใจเมตตาปราณี ชอบช่วยเหลือชาวบ้านอยู่เป็นนิจนั่นเองค่ะ ทีนี้มาดูประโยคที่2นะคะ พวกนายทุนชอบทำนาบนหลังคน เขาขีดเส้นใต้คำว่าทำนาใช่ไหมคะ ทีนี้ก็ให้นักเรียนนำคำว่าทำนามาอธิบายความหมาย ดังนี้เป็นต้นค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูขอกล่าวคำว่า สู้ๆนะคะเด็กๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ